นะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับคือลูกค้าแจ้งว่าอาการสตาร์ทลากยาวนะครับเคยซ่อมหัวฉีดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับซ่อมหัวฉีดไปแล้วล้างครั้ง เดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งสตาร์ทลากยาวประมาณไหน อยากลากยาวกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวเช็คให้นะครับ หนึ่งสตาร์ทลากยาวสาเหตุก็เกิดได้หลายสาเหตุนะครับหนึ่งหัวฉีดก็เป็นได้นะครับหัวฉีดบ่เก็บแรงดันไหลกลับจังซี่นะครับ ก็เป็นได้ใส่กรองตัน ใส่กรองตันก็มีส่วนนะครับ แต่อาจจะส่วนน้อย แต่หลักๆน่าจะเป็นพวกหัวฉีดนะครับหัวฉีดปั๊มจังซี่นะครับเดี๋ยวทำการเช็คโอเค
อ่ะ มอสเปิดไปแล้วพี่เฟซแกอ้าวนี่อันนี้ครับดีแม็กเอา เปิดข้อ อ่ะเราโหลดให้ไทย
นะครับหัวฉีด คอมพิวเตอร์นะครับรถตู้คอมพิวเตอร์ อาการสตาร์ทลากยาว ขอออกมาเดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดแล้วก็จะเช็ค อยู่การเก็บแรงดันระยะยกนะครับปกติบ่ครับเพราะว่าหัวฉีด ซ่อมมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ตั้งแต่ เดือนหนึ่งนะครับเดือนมกรา นะครับ เดี๋ยวทำการล้างทำความสะอาดก่อน นะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาขึ้นแท่นโยกนะครับคือโยก test เบื้องต้นนะครับตัวนี้เบื้องการเก็บแรงดัน หัวฉีด นี่หัวฉีดมีปัญหานะครับก็คือ ไม่เก็บแรงดันนะครับอาการนี้เข็มฝาดตกเข็มลวงเร็วนะครับ หัวนี้มีปัญหาแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะทำการแจ้งลูกค้านะครับจะซ่อมบ่ซ่อมอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวจัดการให้ เอา นะครับ หัวฉีดที่มันเสียที่มีปัญหานะครับก็จะมี2หัวนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คตัวเก็บแรงดันนะครับ เช็คโดยกล่องนะครับจะใส่กล่องซองครับจังจะเห็น เห็นในชัดเจนนะครับก็คือ แผ่น orifice แผ่นเก็บแรงดัน orifice นะครับแตกออกข้างประมาณนั้นนะครับ มืออาจจะบ่นิ่งแน่นะครับผม โอเคชัดเจนนะครับ ซ่อมได้นะครับหายห่วง โอเค นะครับเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ขึ้นเครื่องปรับ test นะครับสำหรับ หัวฉีดวีโก้นะครับหัวฉีดไอ้รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ นะครับปรับ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่มาเบิ่งค่าต่างๆนะครับ มาตรฐานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทำการ ประกอบเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเอามาจอดไว้ 2-3 มือนะครับกำลังอนุมัติเฮ็ดมือนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจัดการให้เลยครับ สำหรับนี่ครับรถตู้คันนี้ ซ่อมหัวฉีดนะครับประกอบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาออกไปลองครับหนึ่งเลยก็คือชัดเจนคือสตาร์ทหลังยาวสตาร์ทติดยากนะครับ แก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวออกไปลองครับเบิ้ง ไป
โอ้แอร์เย็นแฮงเลย
นะครับ เดี๋ยวลองขับดูนะครับ พาลูกค้ามารับรถนะครับ แล้วช่างจะลอง ครับ ปกตินะครับ บ่เคก ก็ถือว่าขับดีปกตินะครับ สำหรับซ่อมหัวฉีด ซ่อมไปสามหัวนะครับ สำหรับคันนี้เปลี่ยนไส้กรองให้นำ เพราะว่าน้ำมันโซล่าอยากสกปรกนะครับ แนะนำให้ลูกค้าล้างถังน้ำมันนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับอู่เช็คงานเลยนะครับ สำหรับซ่อมหัวฉีดคันนี้ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถ โอเค นะครับ สำหรับซ่อมหัวฉีด เดี๋ยวเช็คงานส่งงานเลยนะครับ สำหรับคันนี้รอลูกค้ามารับรถนะครับผม งานซ่อมหัวฉีดรถมีปัญหา เอาเข้ามาตรวจเช็คนะครับ เข้ามาปรึกษาเลยนะครับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีนะครับ โอเค พร้อมให้คำปรึกษานะครับผม โอเค ขอบคุณครับ